ของโต๊ะ
อันนี้อเมโต้งนะอเมโต้งชิมไปแล้วใช่ไหมคราวนี้มาชิมอเมแคร์หน่อย
ถ่ายแล้วนะ อเมแคร์ ถ่ายแล้ว
อันนี้อเมแคร์หน่อย
อันนี้ถ่ายแล้ว
ว่ารสชาติมันเป็นยังไงอ่ะชิมให้หน่อย
โอ้
เอาหลอดตักก็ได้
ยมา
เพราะครูไม่ได้
ดูไหนวะ
ครูดูดแต่ด้านบนเอาปลายหลอดดีกว่า
เลิกเถอะ
ไม่กิน
ความฝันของครูจะเข้า
ตกปกไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
ตกปกไหมคะพี่
อันนี้มาเลย
เอาหลอด
ไหนเอาครูขอลองหน่อย
ใหม่ดีกว่า เอาหลอดใหม่มาลอง เอาหลอดใหม่นี่หลอดใหม่
เนี่ย
ลองชิมดู
เคยกิน
แล้วรสชาติอันนี้ล่ะ มันแตกต่างกันตรงไหนครูได้ปรับสูตร
แตกต่าง
แตกต่างกันใช่ไหม
อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา
อันนี้ผม อันนี้มันจะใส่ชาเข้มหน่อย แต่นี้จะหวานกว่าชาน้อย
อะระหังสัมมา
เอาหวานพอดีแล้วลูก
สัมพุทโธ
แล้วเขียนไว้แล้วเอาไว้นี่เหรอไม่เอาไปด้วยเหรอ
ภะคะวา
แล้วไว้ตรงไหนล่ะลูก
พุทธังภะคะวันตัง
กดอ่านหรือยังอ่ะ อ่านแล้วใช่ไหม
อะภิวาเท
คุณโทกดอ่านยังดูดิดูหน่อย
มิมันเป็นมืด
เอาสว่างสว่างหน่อย
พุทธังภะคะวันตัง
อย่าสว่างมันผมหงอก
อะ ภิวา
ช่างมันเถอะก็แก่
เทมิ
ไม่เป็นไร ไป
สวากขา
สวัสดีครับ
โ
ครับสวัสดีครับลูก
คุณครู
ตภะคะวะตาธัมโม ส
สวากขา
วา กขา
โต
โต ภะคะวะตา ธัมโม
ธัม
ธัมมังนามัสสา
มัง นามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สั
สัง
งฆั
ฆัง
งนามา
นามา
มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุท โธ วิชา จารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัท ธา เทวมนุสสา นังพุท โธภะคะวา ติ องค์ใด พระจอมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตังมูลตะเล มาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโโรคภัย พร้อมเป็นสังพิประจำ กุศลังวิมลใจ เป็นเหตุที่ไกลไป ก็เต็มสมประจักษ์จริง กำจัดทั้งใจยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบา
มาลาบาบำเพ็ญบุญ
ป ข้าขอประนมน้อม ศีลกาวบังคม
บังคมคุณ
ทูล สัมพุทธการุณ ยาภาคนั้
ยะภาคนั้น
น
นิรั
นิรัน
น
ดร สวากขาโต
ภะคะ
ภะ คะวะตา
วะ
ธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเว ทิตาโพ วิญญู หีติ ธรรมะคือคุณากร สวดชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างประจักษ์ใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดกึ่งยนต์ และเก้ากับทั้งนฤทาน ทรงยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกทั้งด้นทางพันลาย นับพนานคันไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสงฆ์ คือทางดำเนินดุจครอง ให้ร่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอคนอ่อนอุตมง นกธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิ
ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อาหุนายโย ปาหุนายโย
ทักขินายโย อัญชลีการณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
อนุตนะครับไม่ใช่อนุตนะอนุต
สงใจสาวกศาสดา
ผ่อนเสียงลงนิดนึง รับ
ปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบานรู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตัดใจ ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดหัวโค้ง เพื่อนห่างทางข้าศึกปองบ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกา และเกิดที่บุญพูนพ้น สมยาวรสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสดา พบทรงคุณา นก ประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวาน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ
อาจารย์ยังไหว้ผิดอยู่นะลูกนะกราบผิดอยู่นะ ไปฝึกใหม่
พา หุง
ประมาณนี้
สหัสสมาธินิมิตสาหุทันตังครีเมขรา อุทิตโค รสเสนามา รัง ทา นาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ ต
ระหะพุท
ร หะ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหันสภาหุภา หุวิชา วิชิงขัง สีคีริเมขลปะทัง ข้าชะเหียงกะเฮิมหาน แสงเส สารา หุทปริน การคินจารอนรา จุมพลพหล พยุหบาท พระสมุนพระนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนาราชา พระป่าพหล พยุหมา รมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานา ธรรม วิธิบูลย์ ชนะโนมโนตา ด้วยเดชะสัญจวจนะ และนามานิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยสิงห์ที่ทุ่งวาน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พระเดชะเทียมมา ขอไทยผจญพิชิตพาน อาริแมนมุนินทร
คำที่สามอย่าลืมขึ้นมาวันทานะลูกนะวันทาแล้วก็คนเดียว ดีมากดีมากแผ่เมตตาลูกแผ่เมตตา
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่